ต้นพอสมควรนะคะ มีหลายต้นนะคะ อยู่นี่นะคะ อยู่บ้านนะคะ ก็มีหลายต้นนะคะ กำลังแทงยอดออกนะคะนี่ แทงยอดแทงนี่ขึ้นนะคะ ข่าววันนี้นะคะ สาวปานก็เตรียมเดินทางไปกรุงเทพนะคะ ดูเลขมงคลก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บกระเป๋านะคะ เก็บเสื้อผ้านะคะ หาเอกสารนะคะ เอกสารนะคะที่จะลงไปนะคะ เตรียมพาน้องนะคะ ไปหาหมอที่รามาธิบดีนะคะ ก็จะไปนอนค้างคืนนะคะ ไปนอนนะนะคะ ก็มีนัดนะคะ นอนโรงพยาบาลนะคะ ที่รามาธิบดีนะคะ พาลูกสาวนะคะ หรือเจ้าตัวน้อยนะคะ ก็สาวปานก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่อัมพรนะคะ จากประเทศฮ่องกงนะคะ แม่อัมพรนะคะ ที่เมตตาสาวปานนะคะ ช่วยนะคะ ค่ารถนะคะ ในการเดินทางนะคะ ในการเดินทาง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สาวปานก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะ แม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่ ก็ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่อนุวัฒน์นะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ ที่ ประสานงานมา มาทางช่องของพี่อนุวัฒน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่อำพร ขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากนะคะ ค่ะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ก็ขอให้แม่อำพรนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่ไข้ ไม่จนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอ ให้นะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนานะคะ ตากแดดทำไม วันนี้จะได้ไปกรุงเทพแล้วนะ อาบน้ำเสร็จมาตากแดดแล้ว มามาค่ะมันอยู่ในร่มนี่ ขอบคุณค่ะป้าอัมพรเรียกขอบคุณแม่อัมพรเลย คุณเบ้ขอบคุณมากค่ะนะคะ ขอบคุณลุงอนุวัฒน์นะคะ ค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่อัมพรนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ที่เมตตาเจ้าตัวน้อยนะคะ วันนี้จะเดินทางนะคะ เดินทางแล้วนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ เอฟ ซี มีให้นะคะ สาวปานกกอกคนนี้นะคะ สาวปานก็ขอขอบคุณจริงๆเลยจ้ะนะคะ ค่ะ ทางคุณแม่อัมพรนะคะ เพื่อนก็จะให้สาวปานทำโรงทานด้วยนะคะ งานฉลององค์ปู่นะคะ ค่ะ งานฉลององค์ปู่ปีนี้นะคะ ค่ะ ดูแดดออกแล้วนะคะ แดดออกเยอะเลยนะคะ กกอก กกอกนะคะ ก็จักสิเป็นยังไงต่อไปนะคะกกอกก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนจะว้าวุ่นเลยนะคะได้ยินชาวบ้านเขาคุยกันนะคะเรื่องอะไรนะคะหลายเรื่องหลายราวนะคะค่ะเกี่ยวกับการร้องเรียนนะคะเกี่ยวกับอะไรนะคะเขาบอกว่าอะไรเนาะนะคะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะ ไม่จบไม่สิ้นนะคะบางคนไม่รู้อีโนอีเนอะไรเลยนะคะค่ะก็ ยังว่าแหละนะคะ มาลุกมาลุกมา มาค่ะลูกมาอืมมันแดดร้อนนะลูกมาเข้ามาอยู่ในร่มนะปะนั่งอยู่ เอาผ้าพื้นใน อันนี้ก็ผ้าห่มของป้าสมรอันนี้ก็ของป้าทิพย์นะป้าทิพย์ให้นะคะครั้งก่อนก็ป้าทิพย์ก็ให้ค่ารถด้วยป้าสมรก็ให้ค่ารถด้วยนะคะครั้งก่อนนะคะเอาผ้าผืนไหนเอาไปสองผืนเลยบอกโอ้ยจะได้เดินทางแล้วนะตัวเล็กนะคะจะได้เดินทางไปแล้วเนาะนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะในน้ำใจนะคะของ เอฟ ซี จริงๆนะคะที่มีให้สาวปานกับลูกนะคะสาวปานก็ขอขอบคุณ มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่แบบ ไม่เคยทิ้งสาวปานไปไหนนะคะ เอฟ ซี แต่ละท่านแต่ละท่านนะคะไม่ว่า จะอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเสื้อผ้าต่อนะคะสองนั่นสองนี่ เดี๋ยวสักพักค่อยไปหาอาบน้ำนะคะ สักพักค่อยหาอาบน้ำรอบสองเมื่อเช้าก็อาบไปแล้ว ต้นเศรษฐีใหม่นะคะเนี่ย แต่ก้านออกเยอะมากเลย เศรษฐีใหม่ ไม่ได้หาตกแต่งเลยนะคะ เศรษฐีใหม่ได้มาจากแม่ออฟนะคะนี่แม่ออฟก็เกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ไปช่วยเลยนะคะเพราะต้องหาเอกสารเตรียมเอกสารนะคะ ให้ลูกนะคะ เตรียมพร้อมนะคะเตรียมของไปด้วยนะคะ ก็จะเอาอะไรไปไม่เยอะหรอกนะคะค่ะกับข้าวปลาปลาก็หาซื้อแถว ข้างทางเอานะคะแถวเซเว่นเอานะคะค่ะซื้อนะคะก็ไปนอนนะคะที่โรงพยาบาลเลยนะคะค่ะ นอนที่โรงพยาบาลเลย ผ้าก็ไปห่มกับรถ เหนื่อย ต้องเดินทางไปกรุงเทพอีกแล้วนะคะเพิ่งจะมานะคะ แล้วก็วันที่เท่าไหร่อีกนะคะ นัดอีกนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะค่ะนัดอีกวันไหนนะคะ น่าจะเป็นนัดอีกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะแต่จะนัดทางออนไลน์หรือเปล่านะคะฟังผลนะคะ ฟังผล มาค่ะมาค่ะเข้ามา ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะวันนี้ บ้าไม่งอนไม่งอนปะเว้ย มาเข้ามามันแดดร้อนน่ะร้อนบูบบูบวาบเลยนะคะ เฮ้ย นั่งรถตู้ไปนะคะ ก็จะจองที่นะคะสองที่นะคะค่ะ เดี๋ยวหาเสื้อผ้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวผ้าห่มแยกไว้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ ใส่ถุงผ้านะคะ ไปห่มในรถนะคะ ไปห่มในรถนะคะค่ะ ก็โทรจองรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสามนะคะ บ่ายสามหรือสี่โมงเย็นนะคะ เพื่อนก็จะมารับนะคะค่ะ มารับนะคะสาวปานกับลูกนะคะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะสาวปานก็จะขออนุญาตทำคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะสาวปานขอขอบคุณจริงๆนะคะ ในน้ำใจนะคะของ เอฟ ซี นะคะที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แต่ละครั้งแต่ละคราวนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะของ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อุดหนุนคนละโปรสองโปรนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์นะคะของสาวปานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าครามนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ กระบอกปลาแห้งนะคะค่ะ กระบอกปลาแห้งนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนกันเข้ามานะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้านะคะ พี ที Black Sesame Oil กับ พี ที Mix Oil ด้วยนะคะฝากฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เอฟ ซี ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไหนไปเอามากินอีกแล้ว โอ้ยพอแล้วหมดไปอันนึงแล้วลูก อ่าเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกินอ่ะของแม่เหลือมาให้อยู่ครึ่งนึง <laughs> เออ หนูไปเอามาในตู้เย็นเหรอลูก อืมจะให้แม่แกะให้ไปเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
โดนเขากระทำโดนเขาดูถูก
อืม
โดนเขาเหยียดหยามมาตลอดอ่ะ ยกโทษให้เขา
กัดกินไหมลูก
ตัวเองมีแรงเดินกลับบ้านไหมคะ
กัดกินจะกินทีละหน่อยเออ
หัวใจเราล่ะคะใครจะดูแลใครจะปกป้องในเมื่อตัวเองเนี่ย ก็ยังไม่ปกป้องหัวใจตัวเอง
หมดไปอันหนึ่งแล้วนะนี่
มันก็ยังมีหัวใจของมันมันยังเห็นแก่ตัวเลย มันยังรักตัวเองเลย
เอาเอาแม่ดูคลิปอยู่
มันยังทำทุกวิถีทางให้